สวัสดีครับ ใครไพดีกับใครทีนี้ใครถูกกับใครฮะ อะไรวะ มันเป็นยังไง ดีกันแล้วบ่ชงเลย ลงไปก็ให้กำลังใจ พักหนึ่งโอ้ยเหนื่อย ฮะ
ไผดีกับไผ
ดีกันแล้วใครดีกับใครทีนี้โอ้ยตายแล้วกับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นจะไดเนาะ <laughs> อืมหน่อยนึงเอาผู้หนึ่งหน่อยนึงเอาผู้หนึ่งแท้นะ
พี่สาวรองกับน้องชายไงเหรอ
อืม
เขาดีกันอีหลีเหรอ
ฮะ อะไรนี่พี่สาวกับน้องชายไง
อะไรกับอีหยวก
บ่
เหรอ
บ่ บ่ ฮะ
เอามาแต่ใส่ปลาข้าวนี่วะ
เขาดีเขา เขาดีกันแล้วบ่หมายถึงไหลกับหยวก เขาดีกันจริงหรือบ่ฮะ ไหลกับหยวกบ่โอ้ยตายแล้ววันนี้บ่เป็นจริงบ่หรือยังไงอันนี้ก็ไม่รู้นะ <laughs> บ่ อ๋อ
ติพี่อุ้ย้
โอ น่าจะหมายถึง มักหลุมรถไถบ่ก็หยวกบ่เดี๋ยวนี้ฮะ บ่ มันบ่แม่นมั้งสิบักไหลสิไปดีกับอีหยวกบ่แม่นนะ หรือยังไงหรือไอ้หนุ่มรถไถบ่ไอ้หนุ่มคูโบต้าบ่หรือยังไงจริงดิ
อาจสิแม่นก็ได้เด้ล่ะ มันก็เป็นไปได้หมดนั่นล่ะ
ช่างตั้มไม่เคย เอาก็สิย้ายไปสายครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ก็อยู่กับความจริงนี่แหละก็จะไปพ่อวอเพแว่ใส่เฮาก็เชื่อมันเนาะแม่น พอบ่แม่นคนสิกอกล็อกเก๊กแลกปานนั้นครับว่าสิไปพุ่นปุดพี่บ่บ่ <laughs> เออนะครับ
เหรอไปดูไฟให้กันอยู่นะเหรอ
ฮะ
<laughs>
ใครไปดูไฟให้ใครทีนี้
บักไหลไปเบิ่งไฟให้อีหยวกเหรอ
บ่
<laughs>
อ้าวตายแล้วบัดนี้ ถูกต้องใช่ไหม
โอ้
โอ้ตายแล้วทีนี้ฮะ
สิเอาคำใดมาเชื่อได้บัดนี้
หืม ไปเบิ่งไฟอีหยวกอีกบ่บัดนี้อ้าว เด็กเข้าไปอีกนี่ล่ะมึงกกล็อกเก๊กเล็กนี่ล่ะ ไฟบ้านหยวกดับ โอ้บอกไหลไปเบิ่งให้บัดนี้โอ้เขาจีอันนั้น
สมานฉันท์กันบ่
เออสมานฉันท์กันบ่โอ้ตายแล้วครับพี่น้อง
<laughs> เกิดเรื่องใหญ่
เอฟซี โอ้ตายแล้วอ่านข้อความที่ซ่อน แอลลี่อ่านข้อความที่ซ่อนเข้าใจผิด ถึงไปซ่อมไฟ ให้ได้มาข่าวมา
ค่อยบ่เห็นพี่อุ้ยไม่เห็นเลยอ่ะ
ฮะ บ่แล้วมันเป็นยังไงล่ะทีนี้บ่โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี อันที่ฟ้องกันมาฟ้องกันมาน่ะมันแค่ละครซื่อๆบอกคือจังไดนี่ หรือไอ้หนุ่มคูโบต้าจะกลับผลสุดท้ายจะกลับมาคืนดีกันอีกบ่หรือยังไงครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ มันเป็นยังไงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทีนี้ มันทำไมไปกลับตาลปัตรกันไปหมดเลยทีนี้ มันเป็นอะไรที่น่าเชื่อถือไหมล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ผมก็รู้แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ คดีนี้ นะ เออทำไมมันเป็นแบบนี้มันไม่จบไม่สิ้นนี่แหละครับมันมันเป็นแบบนี้ไง มันก็เลยไม่มีความจริงไงมันก็เลยไม่มีกระจ่าง อืม โอ้ตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่นี่ อืม แล้วทีนี้นะแบบไม่ใช่คูโบต้า โอ้ โอ้สงสัยน้อยใจบ่ไม่ได้เข้าไปนาบ่ โอ้
อู้บ่มีจุดยืน
โอ้ถ้าอย่างนั้นก็มันไม่มีใครเชื่อหรอกครับถ้าเป็นแบบนั้นถ้าไม่มีจุดยืนที่ชัดเจน จะพะวอกแวกๆไปบ่นั้นไปนี่มันบ่ได้หรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแล้ว สิ่งที่สำคัญนะ เอฟ ซี ก็จะหายด้วยทีนี้ เอฟ ซี ก็จะหายด้วยเขาก็จะหมดความเชื่อมั่นหมดความศรัทธา ของตัวเอง นะครับนี่แหละครับผมผมพูดเลยนะพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งก็มาจากครอบครัวด้วยเราไม่รู้หรอกครับว่าเขาให้การได้ยังไง ทำไมเขาถึงเพ่งเล็งมาหาพ่อพระเอก นะครับทำไมเขาถึงเพ่งเล็งมาหาพ่อพระเอกแม่นางเอกทีนี้ หนึ่งนะครับเขาจะเชื่อใครทีนี้อันดับแรกนะ อืมอันดับแรกนะ อืมอันดับแรกมันเป็นแบบนั้น นะครับ
ให้ไปเบิ่งไฟให้มันก็ไปจังซี่เหรอ
อ๋อตายแล้ว
อ๋อ
<laughs> โอ้ตายแล้วสมแล้วที่ป้าไม่เชื่อ ให้คนนี้บอกโอ้ตายแล้วครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ถ้า เข้าไปได้นี่ก็ เอฟ ซี ก็จะถอยเยอะนะผมว่านะ เอฟ ซี ก็นี่แหละครับเขาก็น่าจะตัดสินใจถูกอยู่ใครอยู่มันนั่นแหละถ้าจะเป็นกำลังใจก็เป็นกำลังใจอยู่บ้านนั่นแหละ ในความคิดของเขานะ ฮะ เอามันหาเงินบักไหลสร้างคอนเทนต์ อะไรเนี่ย ฟังมัน อ๋อ หรือมันเป็นแบบนั้นหมดหรือยัง <laughs> ถ้าเป็นแบบนั้นก็ถือว่าแย่นะครับพี่น้องคนเรานะ
ก็สิ ลบไปลบมาอยู่สิโอ
ถ้า
้ ก็บ่แม่นละมั้ง
เอ่อถ้าถ้าถ้าเป็นแบบนั้นก็ถือว่าแย่นะพี่น้อง เอฟ ซี มันมันไม่ใช่นะ ถือว่าเป็นคนที่ใช้ไม่ได้นะครับคนไม่มีจุดยืนคนโลเลนะ
โลเลหั่นแหละ
ในความคิดของผมนะ ไว้ใจไม่ได้
ช่วงหนึ่งประกาศ ตัดขาดกัน
ใช่ประกาศตัดขาดกันแล้วจะไปเลียหีมันอีกนี่โอ
สิ้
ไม่ได
สิไป้เบิ่งไฟให้มันเฮ็ดหยัง
อ๋อสรุปแล้วคุณยังมีความเมตตาปราณีคุณไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยคุณหลอก เอฟ ซี
แม่นบอกคุณแสงเดือน
คุณหลอกสังคมแบบนี้เหรอโอ้ตายแล้ว
บ่ได้ไปข่อยเบิ่งตลอดว่าซั่นคุณแสงแสงเดือนบอกบ่ได้ไป
อ๋อ บอกหรือยังไงใครมาพูดอีกนี่
เออ
ถ้าเป็นแบบนั้นมันคบไม่ได้ เออ พี่รถสวัสดีครับ
มันเป็นประเพณีของเขาช่างตั้ม <laughs> แม่นพี่ท้องดา
ฮะ ได้แลกคดีคุ้มจะตายบอกเขาก็เป็นแบบนั้นเขาก็ป๊อปป๊อปเป๊ะๆกันตลอดไอ้ก็แบบนี้นะส่วนผมก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก
อ๋อ อาจจะเป็นเหตุเหตุเหตุหนึ่งใช่ไหมซอ
หืม
อืม
เรื่องอะไรโซ
เรื่องให้เขาถอนไหมหรือว่าแลก
เออ แลกคดีคุ้มจะตายแบบนี้บอกเออมันก็เป็นไปได้เนาะคนมันจวนตัวเนาะ
อะไรกันแบบนี้ไหมอืม เออมันก็เป็นไปได้ อืม
อ่ายอมเขาไปเถอะนะครับเนาะ ดูแม่ก็อาจจะหมดเงินไปเยอะแล้วนะครับเอาทำยังไงใช่ไหมล่ะ อ่าเผลอๆก็จะได้เข้าคุกอีกได้บัดนี้
เออมันเป็นการเอาตัวรอดเนาะ
อ๋อการเอาตัวรอดของคนเนาะอ๋ออ๋อ
เออเออเออ
เอาเอานะครับก็ดูกันไป
อืม
นะครับดูกันไปนะครับ โอ้ยระบาดเจ็บหัวอีกแล้วเนาะบาดนี้ครับนี่แหละครับพี่น้องเบิ้งไปเรื่อยๆก็ว่าเบิ้งไปเรื่อยๆเด้อดูไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
เจ็บสมองเลยวะ
เอฟ ซี ดูไปยาวๆดูไปเรื่อยๆนะ ดูไปเรื่อยๆดูไป
พี่โรสสวัสดีค่ะ
ยาวๆพี่รถสวัสดีครับดูไปเรื่อยๆดูกันยาวๆแต่ว่าขอบ่ได้เชื่อไผเลย
พี่โรสจริงเหรอ
อืม นะ
จริงเหรอเขาเขากลับไปคืนดีกันไปซ่อมไฟให้กันจริงเหรอ
อืม ฮะโยกออกมาพูดเองว่าไหลเข้าหาฮะ
อืม
โอ้กะทิแม่นล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี กะทิแม่นนั่นแหละนะ <laughs> โอ้สรุปแล้วเป็นแค่หมากแค่เกมเนาะ อ๋อให้เขาหาเงินแบบนี้ใช่ไหมอ๋อมาเป็นคอนเทนต์แบบนี้ใช่ไหม โอ้มันมันถ้าเป็นแบบนั้นก็เป็นคนที่ใช้ไม่ได้นะ เป็นคนที่ไม่ใช้ไม่ได้แล้วก็ไม่มีคนที่จะคบนะพี่น้อง เอฟ ซี นะถ้าเป็นแบบนั้นนะ อืม ถ้าเป็นแบบนั้นกลับไปกลับมามันมันมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับคนเราเนาะมันไม่มีจุดยืน
อืม สองสองสาม
อืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี